สวัสดีครับเพื่อนๆ วันที่ 3 ตุลาคม 67 68 ขอโทษทีนะครับ เราก็มาสาธยาธรรมนะครับ สาธยาธรรมนะครับ ออกสังสารวัฏ 330 เป็นต้นไปนะครับ เราก็มาถึงวิจยะสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์ 7 องค์ตรัสรู้ธรรมในขั้นตอนที่ 2 หรือหัวข้อที่ 2 นะครับ วิจัยสอดส่องเฟ้นหาธรรมนะครับ ซึ่งการวิจัยสอดส่องเฟ้นหาธรรมโพชฌงค์ 7 องค์ตรัสรู้ธรรมทั้งหมด ก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์นะครับ การกฎการเกิด การเวียนว่ายตายเกิดนะครับ กฎนั่นก็คือสมุทัยเหตุเกิดทุกข์นะครับ ซึ่งเราก็มาพิจารณาในอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทสายเกิดกฎการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ก็อยู่ในท่อนผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนานะครับ ก็เรามาวิจยะสัมโพชฌงค์วิจัยสอดส่องเฟ้นหาธรรม ที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์เพื่อที่จะออกจากสังสารวัฏนะครับ ช่วงนี้ก็ผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนานะครับ เวทนาก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดตัณหานะครับ ตัณหาก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดอุปทาน อุปทานก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดภพชาติชราและมรณะนะครับ ก็อิทัปปัจจยตา สิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เกิดนะครับ ร้อยเรียงเป็นลูกโซ่อยู่บนปฏิจจสุปบาทสายเกิด ช่วงนี้ที่ท่านฟังนั่นก็คือผัสสะ ทางหูนะครับ ท่านได้ยินเสียงนะครับ ก็คืออายตนะภายนอก ท่านเห็นภาพที่ข้าพเจ้าได้พูดนะครับ นั่นก็คืออายตนะภายนอก นั่นก็คืออายตนะทางสายตา ทางหูนะครับ ซึ่งนั่นก็คือภาพที่ปรากฏอยู่บนมือถือของท่านนะครับ ออกมาเป็นคลิป เป็นภาพ เป็นเสียงนะครับ เห็นหน้าเห็นตานะครับ แสดงความรู้สึกออกมานะครับ นี่ก็คือหนึ่งในมหาภูตธาตุสี่นะครับ นั่นก็คือไฟนะครับ แสงไม่ปรากฏที่ไฟนะครับ และก็อาศัยพวกแสง คลื่นแสง คลื่นแม่เหล็ก ไฟก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เสียงก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ภาพที่ท่านเห็นก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ซึ่งเมื่อท่านได้รับชมได้รับฟังเสียงนี้นะครับ ท่านก็จะมีความรู้สึกเวทนาในที่นี้ก็รู้สึก ถ้าท่านเข้าใจนะครับ ท่านก็จะมีความสุข ถ้าท่านไม่เข้าใจ ท่านก็จะหงุดหงิด อาจจะมีความทุกข์ หรือคนที่เข้าใจอยู่แล้วก็รู้สึกเฉยๆนะครับ นั่นก็คือผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนานะครับ ดังนั้นในการที่เราปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ นั่นคือเรายังอยู่ในช่วงสติสัมโพชฌงค์นะครับ ช่วงนี้นะครับ หัวข้อหนึ่งก็คือสติสัมโพชฌงค์นะครับ หัวข้อที่สองก็คือวิจยะสัมโพชฌงค์ ที่ต้องวิจยะก็คือดวงจิตยังไม่ได้ตั้งมั่นนะครับ พุทธองค์ก็ให้วิจัยสอดส่องเฟ้นหาธรรมไปนะครับ ก็คือคิดตามหลักการในหลักการนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องให้ไปสังขารนามขันธ์นะครับ เพื่อไม่ให้ขันธ์ห้าไปคิดปรุงแต่งเรื่องอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นการสร้างภพ ที่ฟังนี้ก็คือเป็นการสร้างภพสร้างชาติเหมือนกันนะครับ เราปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ ก็คือการสร้างภพสร้างชาติ